เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คึกคึก โอ้ยเนาะ อาชบ้าฮึฮึ เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นโอ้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 อย่ามาใกล้หลานนะเฮ้ยไม่เข้าไป ไม่เข้าไป โอ้ เออเดี๋ยวคุณตาหงามาจัดการเดี๋ยวคุณตาหงามา สวัสดีครับสวัสดีเช้าๆ โอ้ยสวัสดีตอนเช้าๆครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คึกคึก โอ้ยเนาะอาชบ้าฮึฮึ เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นโอ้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 อย่ามาใกล้หลานนะ ไม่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 ไปไม่ไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปไป อย่า ไม่เอาลูกไม่เล่นไม่เล่นไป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 ทุ่มไป พังหมดรั้วคุณตาพังหมดเลยไปไปไป เฮ้ย นั่น โอ้เรานี่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะเพิ่น อุ้ยคักขนาดเลย ผมเล่นก็ไม่ได้ เล่นไรล้วนพังหมดเลยไหมน่ะอันนั้นก็พัง อันนั้นก็พัง มีอะไรบ้างที่ไม่พังฮะ มีอะไรบ้างที่ไม่พัง เนี่ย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 ไม่เอา <laughs> จะไปไหน เอ๊ะ อุ้ยเรานี่ไอ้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 จะขับจะพร้อมไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันหนามเฮ้ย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 หนามเนี่ยเฮ้ยหนามเนี่ย หนามไม่ได้นะครับโอ้มันจะแทงตาหรอพี่ ไม่เล่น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 นิ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปนะ นั่น ดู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  นั่น โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอาชบ้าเฮ้ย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 อีพ่อกันนี่อาชบ้า เฮ้ย อะไร อย่านะ พ่ออ้วนอะไรอย่านะ น่ะเพื่อน น่ะเพื่อน น่ะเพื่อนโอ้โหคักขนาดเลยมิ่ง คักคัก พุ่นน่ะ โอ้ อย่าเด้อพ่อ อย่าเด้อ หลาตัวใหญ่แท้ๆ ได้ พุ่นน่ะ เฮ้ย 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 เบิ่ง เบิ่ง เออ พุ่นน่ะ บ่เอา บ่เอา บ่เล่น เล่น เล่นแหละ รู้แล้ว เล่นนั่นแหละ ไม่ต้องมา เออ เล่นเลย ขอบคุณแม่วันนะครับผม แม่วัน โอ้ยเนาะ โอ้ย เล่นทั้งวันนะครับวันนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับ สำหรับกล้องนี้ สำหรับคลายเครียด สำหรับเต้ามิ่งนะครับ <laughs> อุ้ย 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 เอาอีกแล้ว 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 ไม่เอา ไปนู่นเลย ไม่เล่น ไม่เล่นเลย ปะ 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 ปะเลยนะ บอกไป <laughs> อย่านะ เฮ้ย พังรถเขาลูก ไม่มีตังค์ซ่อมหมดเนี่ย ไม่มีคะแนนซ่อมเนี่ย บ่เอานะ บ่อื้อนะ นั่น นั่น ขึ้นนะ ยังกะห้ามได้พร้อมนี่ละ มันว่า ห้ามเต้นลา เต้นลาเลย ไม่เอา โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ เออ เล่นนี่แหละ ไม่ต้องไป แน่ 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 อุ้ย เจ้านี่เนาะ คักเลยวะ หันแล้วก็บ่ได้ พัง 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 ไป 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 ถอยไป ถอยไป ถอย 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 ไป ไป ไม่เข้าไป ไม่เข้าไป โอ้ เออ เดี๋ยวคุณตาหงามาจัดการ เดี๋ยวคุณตาหงามา ของพ่อใหญ่หงาเนี่ยนี่ โอ้ยเนาะ ไป ไปลูก ไป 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 เดี๋ยวคุณไป ไป พุ่นน่ะ เพิ่นขัดใจเพิ่น บ่พอใจ บ่เล่น ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา ไปนี่คุณจะไปไหนอีกคุณจะไปไหนอีก ไม่นะ ไม่นะ นั่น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  ไม่นะไม่นะ ถอยไปก่อนถอยก่อนลูกถอยก่อน ยังไงคุ้มยังไงครับนี่เอามาให้ผมกินทำไม ไม่ใช่ครับ เร็วๆคุณเอาเปิดกล้วยเจอพอดีเลย
เดี๋ยวไปล้างก่อน
อุ้ยขโมยกล้วยได้หวีนึงไปแล้วไปแล้ว เอาสไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์สิ เพื่อนอ่ะเพื่อน เพื่อนอ่ะเอ้ยคักเลย อะไร ยืนตากแดดโอ้มาขึ้นฝนแห้งวะ แห้งไปแห้งกับเบิ้งเปียกเบิดเล่นนะเพื่อนน่ะ ไฟกระดับพ่อเอ้ยหลานนอนยุงกัดหมดคืนเลย ไฟดับไฟดับ โอ้ยยุงกัดไปนี่มันกัดเขาอยู่บ่มึงอาบน้ำมึงอาบน้ำมึงอาบจักเทีย ว่าละอาบประจำด้วยครับอาบน้ำฝนนะครับ อาบน้ำฝนครับ เพิ่นโอ้ย อะไรครับยืนนิ่งกิ๊บเลยทีนี้ ฮะ
นี่บวกนี่นี่น้ำขาวพานเลยเด้ ป้าเทียนเอาปลามาปล่อยย่ำเจ้าที่จังไดจังไหลออก
ตัวไหนตัวนี้นะ เอาบวกนี้ใช่ไหม นี่ไงเขาก็ปิ่งไปนี่ไง อะไร เพื่อนนะเพื่อนอยากเล่นเลย เอาอีกบ่เอายังอีก มันระบาครับผม เอามาให้ผมกี่ครับนะครับ มีครับ มันไปครับ
มันไม่อยู่เดี๋ยวไปให้ล้างก่อนเดี๋ยวแม่กินกับกินแฟก่อน
นั่นนะ เอาหน้าออกยืนขวดน้ำ เก็บมาลูกเก็บมาเร็วเก็บมาเก็บมาเร็ว เก็บมาเร็วเทศบาลเลยเร็ว นักการ ไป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  เห็นลืมไปไป ไป ไปลูกไปไปพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ เดี๋ยวทำไมอ่ะ มานะ
เนียนมากเลยนะมึงนะ
ไปไหนอ่ะ อย่าไปเล่นของคุณตานั่นนั่น นั่น อะไร มาตั้งบีกระหามผมไปตั้งทุนกระหามอีก เฮ้ยนะ เป็น ป้าดิโถ1 ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้มิ่งมงคลด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ